สวัสดีค่ะ มาย่าจาก ExtreamGoPro ค่ะ คลิปนี้นะคะ มาย่าจะมาบอกวิธีการสังเกตกล้อง GoPro ว่าเป็นประกันศูนย์หรือเปล่า สังเกตยังไงไปดูกันเลย ค่ะอันดับแรกนะคะ เรามาดูตัวสติกเกอร์บนกล่องกันเลย จะมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นโฮโลแกรมสะท้อนแสง อ่า วิ้งวิ้งวับวับแบบนี้ ตัวกล้อง GoPro นะคะ จะรับประกัน หนึ่ง ปี เพราะฉะนั้นจะมีใบประกันที่มาพร้อมตัวกล้องเลยค่ะ หน้าตาแบบนี้จะมี สอง ส่วนด้วยกัน ส่วนข้างบนจะเป็นส่วนที่ทางร้านเก็บไว้นะคะ ส่วนข้างล่างจะเป็นส่วนที่ลูกค้าเก็บไว้ค่ะ ค่ะสำหรับใครที่อยากจะซื้อกล้องนะคะ หรือซื้อมาแล้ว อยากตรวจสอบว่าตัวกล้องเนี่ยเป็นประกันศูนย์หรือเปล่า สามารถตรวจสอบได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมนทาแกรม สแลช ดีลเลอร์ นะคะ หรือโทรศัพท์สอบถามที่ GoPro Thailand ค่ะ สำหรับคนที่ซื้อมาจากต่างประเทศนะคะ ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆ เพราะว่าตัวกล้องนะคะไม่ได้อยู่ในภายใต้ประกันของบริษัท Mentagram Thailand นะคะ แต่สำหรับคนที่ซื้อจากร้าน ExtreamGoPro นะคะ รับรองว่าได้เป็นสินค้าที่ประกันศูนย์ Mentagram Thailand แน่นอนค่ะ จัดเลย ExtreamGoPro